เอาของเล่นนี่มันจะใส่ <laughs> โอ้ไม่เหมือนใครครับผม
ว่าได้ไล่บัว
นี่ตรงกลาง ได้ตรงกลางแล้วครับเรือหัวกระตูดครับ โอ้ แต่เงินนี่แถวหนึ่งยังไม่เต็มนะครับนี่ สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิถีเกษตรคนน้ำมันครับ นี่อ้อยเต็มกล่องแล้วครับ รถเสี่ยหมำครับ ใส่แค่เต็มครับ ประมาณน่าจะสิบสี่ตันแล้วมั้งครับนี่ ครับถ้าใส่พูนนี่สิบหก ประมาณนี้ครับผม สวยๆเลยครับไม่ได้เปิดไฟเลยครับ
โอ้ย
ร้อยเจ็ดห้าครับ
ญาติไม่พอก็อ่อยล่ำนี่แหละ อีกแต่อ่อยล่ำให้มันจักจัก
นี่ครับ ดูตอนเต็มครับ คุมผ้าด้วยครับ เอจิฟฟี่ เครื่อง เครื่องร้อยเจ็ดห้าเกียร์ร้อยเจ็ดเอเกียร์ล็อกกี้ครับผมติดกับ เครื่องมาเลยครับ เครื่องท้าย เอฟ สิบแปด ครับ มาเสี่ยหมำเคาะยางดูครับ เอาเคาะเบิ้งยาง ถ้าสิบล้อก็สิบ่ต้องเคาะเนาะ
ใครก็ขับนะครับใครก็ขับ
<laughs> คนขับบอกซื้อ <laughs> วิถีเกษตรคนน้ำมันครับผม <laughs> ถ่ายได้อ้อย มันบ่มีกู้แล้ว ตูดนี่กว้างสองเมตรสามสิบครับ ยาว ห้าเมตรเก้าสิบครับ ครับดูสิบล้อครับ ความสูงสิบล้อ แล้วก็ ดูความสูงของ อีแตนครับผม สูงได้เท่ากันแหละครับ สูงเท่ากันแต่จะต่างกันที่ความกว้างกับความยาวครับ สิบล้อสองเมตร ห้าสิบคันนี้สองเมตรสามสิบครับ ยาว ห้าเมตรเก้าสิบครับ
เออ ตอบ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 ออกไป ตอบตอบออกไป แล้วก็ตัดสินใจเนี่ยขึ้นมาที่บ้านเขาอยู่ เออจิ๊กบ้านไอ้จิ๊กนี่เลยนี่เลยคอยเรียกไม้คนหนึ่งอีกทีนี่
อู
น่า
พอทวีทรัพย์ครับ
ก็ใส่รถ
อยู่นิคมครับ ยางหน้า
ทางนี้ร้อยตัด
แปดสองห้าครับผม นี่ครับสองห้า ยางหลังครับผม ยางหลังยางเก้าครับ ดูน็อตรอครับผม ฮีโน่ เอฟ สิบแปด ครับ โอเคคงจะ เอาอ้อยไปขายแล้วครับ นี่ครับดูรอบๆครับ
ร้านเจ้าของนี่แหละแต่ว่าเขารวมเจ้าของเขาไงเขารวมไปลง